สรุปผลการดำเนินงานเดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอลำสนธิ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอลำสนธิได้มีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้วิธีการเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom และ LINE เพื่อดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ กศน.ตำบลทั้ง 6 ตำบล จัดกิจกรรมพบกลุ่ม จัดการเรียนการสอนทั้ง 6 ตำบล ณ กศน.ตำบล งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอลำสนธิ จัดกิจกรรม ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในรูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และการทำหน้ากากอนามัยผ้า และจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยการทำสายคล้องแมส และส่งเสริมเรื่องการอ่าน เกี่ยวกับเรื่องโควิด 2019 ให้กับประชาชนทั้ง 6 ตำบล มีผลการดำเนินงาน 12 กลุ่ม ผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 72 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำสนธิ ออกให้บริการให้ความรู้การป้องกันตนเอง จากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับประชาชน และผู้ที่สนใจ วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2564 ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำสนธิ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตอบคำถามในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทาง Google Form เรื่องวันเด็กแห่งชาติ สิทธิเด็กประจำปี พุทธศักราช 2564 ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำสนธิ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเก็บความรู้ ผ่านช่องทางเพจกศน.อำเภอลำสนธิ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลำสนธิ พร้อมด้วยบุคลากร และบรรณารักษ์ จัดกิจกรรมให้ความรู้การป้องกันการติดเชื้อโควิด 2019 และตอบคำถามแจกของรางวัลให้แก่นักศึกษา งานภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษ วันที่ 22 มกราคม 2564 กศน.อำเภอลำสนธิ โดยนางวารุณีเผือกจันทึก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลำสนธิ ร่วมพิจารณาคัดเลือก กำนันผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ ศาลาประชาคมหมู่บ้านยุบเสลี่ยง หมู่ 2 ตำบลกุดตะเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี โดยมีนายทิติวัฒน์ วงศ์สุริยภักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลกุตเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ กศน.อำเภอลำสนธิยังร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เรียนรู้เรื่องโควิด โดยห้องสมุดประชาชน กศน.อำเภอลำสนธิอีกด้วย งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย กศน.อำเภอลำสนธิดำเนินการจัดทำความสะอาด 5 ส บริเวณกศน.อำเภอ และห้องสมุดประชาชน ตามโครงการกศน.งามตาประชาชื่นใจ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการปรับปรุงลดเวลาการทำงานและการหมุนเวียนการปฏิบัติงาน เมื่อวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2564 นายเทียนเทียนถาวร ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดลพบุรี และคณะ ตรวจเยี่ยม และได้มอบหมายนโยบายการทำงาน ณ กศน.อำเภอลำสนธิ โดยนางวรุณีเผือกจันทึก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลำสนธิ ให้การต้อนรับนายเทียนเทียนถาวร ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดลพบุรี เพื่อมอบนโยบายการทำงานทั้ง 4 เรื่องคือ 1. มาตรการการคัดกรองโรคโควิด 2019 2. การจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต่อเนื่องและอัธยาศัย 3. เรื่องชุมชนต้นแบบ 4. เรื่องการพัฒนาอาคารสถานที่ตามนโยบาย